เฮ้ยเพื่อนมาดูนี่ดิ
อะไรวะมึงเอาอะไรให้กูดูเนี่ย โอ้ ระเบิด โอ้ไม่นะ
ตอน เอ้ยผมจะช่วย จะไม่มีทางสู้ฉันได้
ไททันสปีกเกอร์แมนใจเย็นๆฟังฉันก่อน
ไม่มีทางตายไปซะจ้ะ
ฟังนิดฟังหน่อยมันจะเป็น
โอ้ยโอ้
ไก่นะ
ยต้องรักษายา
ลงมาคุยกันข้างล่าง
เออเออ อ้ายโอ้
ขึ้นไปทำไมข้างบนน่ะ
ย น้อยไอ้
อยู่ข้างล่างโอ้ย
ไม่นะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
แก ห้ามทำร้ายลูกน้องฉัน
โอ้ยให้ตายสิหน่อยไอ้จีมเหลี่ยม
ก็ใช้โอกาสนี้ตั้งหลักสิ ฉันจะช่วยเขา พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอะไรเกาะหลัง
คุณหลวงโดน
เฮ้ยแก แกคิดจะมาฆ่าปรสิตเหรอ
จับได้แล้ว อย่าฆ่าฉันโอ้ เออ
คนอย่างแกมันก็แค่ไก่อ๋อเลเซอร์ เลเซอร์มันจะตู้ไฟขวานพิฆาต แก แกฆ่าพี่คิริโตะ
โอ้ย
มันก็สบ้าคนอย่างแกนะ มันไม่ควรจะฮะ นี่แกทำอะไร ก็จบสิ้นดี น่าสมเพช ไปออกไปเหรอปรสิตที่จะมาเข้าสิงฉันเหรอไม่มีทาง โอ้เชียโอ้ย
เพื่อนฉัน
โอ้ย
มันถึงเวลาแล้วล่ะที่ต้องช่วยไททันสปีกเกอร์แมน
ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเกาะหลังอีกแล้วไม่อย่าจับฉัน อย่าทำฉัน มา ที่บ้านฉันก่อน
เรื่องแค่นี้น่ะจิ๊บจ้อยแล้วฉันต้องไปช่วยพี่คิริโตะ
ปรสิตออกมาซะ ในที่สุดก็ช่วย ไททันสปีกเกอร์แมนได้สักทีตายซะ
อืมฉัน ต้องขอโทษด้วยนะ สิ่งที่ฉันทำไป ในตอนที่ฉันถูกควบคุม ฉันขอโทษจริงๆนะ ไปก่อนนะ ความแค้นนี้ ฉันจะไม่ลืมมันอีกเลย ช่วยได้สักทีนะ ไททันคาเมราแมน
เจ้าคาเมราแมนน้อย
คลิปนี้ผมพากย์คนเดียวไม่มีเพื่อนช่วยดังนั้นหากเสียงไม่ครบตัวละครก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ